เบรกเกอร์ทั้งสองตัวนี้รูปร่างหน้าตาของเบรกเกอร์ก็จะดูคล้ายกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ตัวเบรกเกอร์เบรกเกอร์ตัวซ้ายมือจะไม่มีปุ่ม test แต่เบรกเกอร์ตัวขวามือจะมีปุ่ม test ครับ ซึ่งเบรกเกอร์ทั้งสองตัวนี้ลักษณะในการตัดวงจรนั้นจะแตกต่างกันครับ และในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าผมจำลองให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงโลหะเกิดมีไฟ แล้วเรานะครับเกิดไปสัมผัสกับโครงโลหะที่มีไฟอยู่ เบรกเกอร์ทั้งสองตัวนี้ตัวใดจะตัดวงจรครับ เริ่มจากเบรกเกอร์ตัวซ้ายมือตัวที่ไม่มีปุ่ม test ที่เบรกเกอร์ก่อนนะครับ ถ้าผมจำลองอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะ และอุปกรณ์นี้นะครับก็ไม่ได้ติดตั้งสายดินด้วยนะครับ และถ้าหากฉนวนของสายลายนะครับเกิดชำรุดทำให้ตัวนำของสายลายนั้นไปสัมผัสกับโครงของโลหะ ก็จะส่งผลทำให้โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้มีไฟครับ แล้วถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้ เปรียบเสมือนเป็นมือของคนที่ไปสัมผัสกับโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ เรามาลองทดสอบดูครับว่าเบรกเกอร์ตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อไปสัมผัสกับโครงโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ ที่ไส้กรอกก็จะเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจน และเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดวงจรนะครับ ต่อไปเรามาลองทดสอบกับเบรกเกอร์ตัวที่มีปุ่ม test ที่เบรกเกอร์กันนะครับ ถ้าผมจำลองอุปกรณ์ชิ้นนี้เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีโครงเป็นโลหะ และอุปกรณ์นี้ก็ไม่ได้ติดตั้งสายดินด้วยนะครับ แล้วถ้าหากฉนวนของสายลายนั้นเกิดชำรุดทำให้ตัวนำของสายลายนั้นไปสัมผัสกับโครงโลหะ ก็จะส่งผลทำให้โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้นั้นมีไฟครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นมือของคนที่ไปสัมผัสกับโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ เรามาลองทดสอบกันดูครับว่าเบรกเกอร์ตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อไปสัมผัสกับโครงโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟอยู่ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดวงจรนะครับ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะนำเบรกเกอร์ไปใช้งานนะครับ เพื่อนๆจึงควรต้องทราบถึงลักษณะในการตัดวงจรของเบรกเกอร์แต่ละชนิดครับ โดยเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น Miniature Circuit Breaker หรือ MCB ครับ ซึ่งจะตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดได้ แต่จะไม่สามารถตัดวงจรหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ โดยเบรกเกอร์จะระบุมาตรฐาน IEC 60898 ครับ ส่วนเบรกเกอร์อีกตัวเพื่อนๆจะเห็นว่าที่เบรกเกอร์จะมีปุ่ม test นะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ เราจะเรียกเบรกเกอร์ประเภทนี้ว่า RCD ครับ ซึ่งเบรกเกอร์ RCD นะครับ เราสามารถแยกได้เป็นชนิด RCCB และ RCBO ครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCCB นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจร เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเพียงอย่างเดียวครับ ไม่สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และไม่สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดครับ ดังนั้นการใช้งานนะครับจึงต้องใช้งานคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์เสมอ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB นะครับจะระบุเลขมาตรฐาน IEC 61008-1 และระบุเลขมาตรฐานมก 2425-2560 ซึ่งเป็นเลขมาตรฐานใหม่นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะพบเห็นเลขมาตรฐานเดิมมก 2425-2552 ก็คือเบรกเกอร์ตัวเดียวกันครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ ตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดได้ครับ และที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO นะครับ จะระบุเลขมาตรฐาน IEC 61009-1 และระบุเลขมาตรฐานมอก 909-2548 และในอนาคตนะครับ ก็จะปรับเป็นเลขมาตรฐานใหม่ มอก 909-2567 ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆจดจำเลขมาตรฐาน และคุณสมบัติในการตัดวงจรของเบรกเกอร์ชนิดต่างๆ ได้ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นเลือกซื้อเบรกเกอร์ได้อย่างถูกต้อง และสามารถใช้งานเบรกเกอร์ชนิดต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกับวงจรไฟฟ้าที่เพื่อนๆกำลังต่อไปใช้งานครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ